เรามาดูกันค่ะว่าสำหรับ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ คนที่กำลังคอยการติดต่อจากเขานะคะ เขาจะติดต่อคุณมาไหม เรามาดูนะคะว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหม เขาคิดจะติดต่อคุณมาหรือเปล่านะคะ ไพ่ทารอตขา บอกพี่เมย์ทีนะคะว่าคนคนนั้นน่ะ คนที่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ นึกถึงอยู่ เขาจะติดต่อ เอฟ ซี พี่เมย์กลับมาไหมคะ มาดูกันนะคะ เขาจะติดต่อคุณกลับมาไหม ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดถึงคุณคือจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่เขาอ่ะอยากจะมีชีวิตครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วทำไมเขาจะไม่ติดต่อกลับมาล่ะถูกไหม ไพ่ใบเนี้ยคิดถึงคุณแทบใจจะขาด บอกเลยนะคะ แล้วยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ความคิดถึงหนักหน่วงเลยทีเดียว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ พลังงานของ เอฟ ซี พี่เมย์ พี่เมย์บอกเลยช่วงนี้พลังงาน เอฟ ซี ดีมากๆ พี่เมย์จับได้อย่างเงี้ย ไพ่สี่ไม้เท้า มีความการความพร้อมแห่งการมีครอบครัว ไพ่สิบถ้วยอย่างนี้ ไพ่สิบเหรียญอย่างนี้นะคะ พลังงานช่วงนี้ดีมาก เอฟ ซี พี่เมย์รักษาพลังงานไว้ พี่เมย์จะบอกว่าการที่พลังงานของคุณดีๆ นั่นคือสิ่งที่คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวคุณเอง คุณมีความสุข คุณรักตัวเอง แล้วมีพลังความสุขในตัวของตัวเอง มีพลังความรักให้กับตัวเอง พลังงานเหล่านี้มันจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ค่ะ ไพ่ใบนี้ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะมีชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งค่ะ จะติดต่อกลับมาไหมเร็วๆนี้ <laughs> แน่นอนเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ในความคิดของเขาเขาจะติดต่อกับคุณแน่นอนอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ อัศวินถือดาบขี่ม้ามาอย่างรวดเร็ว ความหมายของไพ่ใบนี้คืออยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งค่ะว่าจะติดต่อมาไหม แน่นอน ไพ่สองใบแล้วก็ไพ่ใบนี้มายืนยันว่าเขาตอนนี้จะบอกว่าเขาฝันถึงคุณหรือคุณฝันถึงเขาก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย เขาอยากทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ ประกอบกันสามใบนี้บอกเลยว่าพลังงาน เอฟ ซี พี่เมย์ดีมากๆนะคะ เม้นรับพลังงานไว้เลยใต้คลิปว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ค่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วจะ